รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุล พบกันทุกวันนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19:00 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 MHz Nation Radio สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมันๆหน่อยนะ
ค่ะ
เรื่องการเผชิญหน้ากันระหว่าง 2 อาณาจักรนะครับ อาณาจักร ตะวันตกกับอาณาจักร ตะวันออกที่กำลังผงาดขึ้นมาบนเวทีโลกเพื่อที่จะ ท้าชิงแชมป์นะครับว่าใครเนี่ย จะดูแลระเบียบโลกใบนี้ต่อไป นะครับ ทางซีกตะวันตกเนี่ยเราเรียกว่ากลุ่มแองโกลอเมริกันนะครับมีสหรัฐอเมริกาอังกฤษเป็นผู้นำแล้วก็มีสมาชิกของเนโตรวมอยู่ด้วยนะฮะเอากันคร่าวๆนะครับสหรัฐอเมริกาอังกฤษแล้วก็สหภาพยุโรปบวกแคนาดาออสเตรเลียนิวซีแลนด์นี่คือ กลุ่มหลักนะครับที่เป็นกลุ่มแองโกลอเมริกันซึ่ง ถือว่าขณะนี้นี่มีอิทธิพลเหนือ โลกเราอยู่ทุกวันนี้ แต่เวลามันผ่านไปนะครับหลังสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีอำนาจมาตลอดจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดสืบอำนาจมาจริงๆก็มีอำนาจมาหลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้ทั้งจีนทั้งอินเดียทั้ง รัสเซียก็กำลังผงาดขึ้นมากลายเป็น รวมตัวกันนะครับเป็น อาณาจักรทางด้านตะวันออกที่ต้องการที่จะ ปลดแอกนะครับหรือว่ามีระเบียบ วิธีการ บริหารเศรษฐกิจหรือว่าการเงินเนี่ยในแบบที่พูดง่ายๆว่า ไม่เอาอย่างเยี่ยงอย่างของตะวันตกขึ้นมาเนี่ยก็เลยทำให้เกิด ความตรึงเครียดขึ้นมาในโลกใบนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่า ก็ทำเป็นธรรมดานะครับเจ้าของเดิมหรือว่า ผู้ที่มีอิทธิพลใน อาณาจักรในปัจจุบันก็จะไม่พอใจให้ใครเนี่ยมา แย้มหรือว่ามา ท้าชิงนะครับโดยเฉพาะยิ่งอำนาจเนี่ยในการพิมพ์เงินดอลลาร์อำนาจในการพิมพ์เงิน ยูโรเงินปอนด์รวมทั้งเงินเยนด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าญี่ปุ่นนะครับก็อยู่ในอาณาจักรของ โลกเก่าเพราะฉะนั้นอาณาจักรในโลกใหม่ขึ้นมาเนี่ย จะสามารถ ท้าทายได้ไหมเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งค่อนข้างที่จะ หนักหน่วงนะครับศูนย์กลางของอาณาจักรใหม่ของทางด้านโลกตะวันออกเนี่ยเราเรียกว่ายูเรเซียคุณวัชรา
ค่ะ
ยูเรเซียเนี่ย แกนนำเลยแกนหลักก็คือรัสเซียบวกกับกลุ่มประเทศที่เคยเป็น รัฐบริวารของอาณาจักรโซเวียตเก่าเนี่ยในเอเชียตอนกลางนะครับแล้วต่อไปเนี่ย ก็จะรวม ไปถึง ภาคพื้นเอเชียทั้งหมดรวมทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราด้วยรวมกันไปเลยนะครับเป็นแผ่นดินใหญ่แผ่นหลักสำคัญของโลกที่อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาตินะครับแล้วก็มีประชากรก็มากเลยนะ
อืมค่ะ
ทั้งจีนอินเดียบวกกันก็ต้อง 2,600 ล้านคนแล้วนะครับแค่2ประเทศนี้นะครับยัง ไม่นับประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยก็ไม่แพ้ตะวันตกเพราะว่าของอย่างนี้มันเรียนรู้กันได้ รวมทั้งอาวุธอะไรต่างๆทั้งหลายแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตลาดเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดเป็นตลาดซึ่ง กำลังเกิดใหม่นะกำลังพัฒนาในขณะที่โลกในอาณาจักรตะวันตกเนี่ยกำลังเสื่อมลงกำลังซื้อของประชาชนด้อยลง GDP อัตราการเจริญเติบโตเศรษฐกิจของทั้งยุโรปของสหรัฐอเมริกาทวีปอเมริกาเหนือรวมทั้ง ในโลกของแองโกลแซกซันและ ญี่ปุ่นปรากฏว่ากำลังเสื่อมนะต้องคอยพยุงจากการทำ QE อยู่นะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์อัปเดตล่าสุดมาเนี่ยก็คือ2อาณาจักรเนี่ยมาถึงจุดที่ต้องว่าต้องชิงดำกันละหรือว่าต้องมา พูดคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าว่าจะแบ่งอำนาจกันยังไงในการบริหารดูแลโลกนี้รู้สึกว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะคุณวัชรา
ค่ะใช่ค่ะรู้สึก โลกมีหนึ่งใบ เป็นโลกใบเดียวแต่มีสองระบบ เพราะฉะนั้นมันก็เลยสับสนนิดนึงว่าแล้วประเทศเล็กๆอย่างเราเนี่ยจะอยู่ตรงไหน แต่ว่ารู้สึกเราที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ เลือกข้างไปเยอะนะเพราะว่าถ้าพูดถึงทางด้านเศรษฐกิจคือการเมืองเราอาจจะไม่ชัดเจนว่าเราเลือกใครแต่ว่าเศรษฐกิจเนี่ยเราค่อนข้างชัดเจนว่าเราเลือกจีน เพราะว่าเราค้ากับจีนก็เยอะเราค้ากับอาเซียนอาเซียนก็ค้ากับจีนก็พอสมควรเพราะฉะนั้น สองส่วนนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยเกือบ 50% ที่ค้าอยู่เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเนี่ยเราก็คงพึ่งพาว่าแล้วอาณาจักรใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะยั่งยืนขนาดไหนยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาจีนถึงแม้จะมีประวัติศาสตร์อันยาวนานที่เก่าแก่รัสเซียก็เหมือนกันเคยเป็นมหาอำนาจในอดีตแต่ว่าทั้งสอง มหาอำนาจก็ยังเป็นตลาดที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เป็นทุนนิยมในยุคการตลาดยุคใหม่ที่ยังต้อง มีโครงสร้างแล้วก็มีระบบที่ แน่นอนในการ ดำเนิน วิถีของประเทศคุณทนงเชื่อไหมที่เขามีการพูดกันมาเมื่อกี้คุณทนงพูดไปเยอะมากเลย ว่าการที่จะสร้างอาณาจักรขึ้นมาให้ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยต้องมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
อืม
มีความเป็นมหาอำนาจ ทางการเมือง
อืม
ของโลก มีกำลังทหารที่ยิ่งใหญ่
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือมีฐานะการเงิน ที่จะต้องเข้ามาก็คือมีฐานะทางเศรษฐกิจการเงินที่เข้ามา support
อืม
ปัจจัยเหล่านี้
อืม
ทีนี้ที่ผ่านมาคุณทนงพูดถึงการเมืองก็เยอะแต่ว่าการเงินเศรษฐกิจในยุคใหม่เนี่ย ที่เขามองกันว่ามันเป็นสิ่งท้าทายเลยว่า อาณาจักรใหม่เนี่ยจะเกิดขึ้นหรือไม่เนี่ยเขาบอกว่าให้ดูที่ ใครคือ กลุ่มมหาอำนาจที่จะมีอิทธิพลทางการเงินกับโลกนี้มากที่สุดและก็มาก
อืม อืม
ในเมื่อทุกวันนี้ดอลลาร์เป็นมหาอำนาจอยู่เป็นเจ้าที่ครองระบบการเงิน แต่ดอลลาร์กำลังมีในตัวของตัวเองเพราะว่าคือ มีเม็ดเงินที่พิมพ์ออกมามากเกินไป แล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีปัญหาเรื่องหนี้สินเศรษฐกิจที่มีปัญหาในเรื่อง real sector ที่ยังไม่ฟื้นตัวเนี้ย เป็นตัวที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยว่าจะยิ่งใหญ่ไปได้นานแค่ไหนนี่คือสิ่งที่กำลังท้าทาย ประเด็นต่อมาก็คือว่า เรื่องของระบบการเงินการชำระเงินว่า ดอลลาร์ทุกวันนี้คือ reserve currency ที่ทุกประเทศเนี่ยใช้อยู่แต่ต่อไปเนี่ยดอลลาร์จะยิ่งใหญ่ในการที่จะควบคุมระบบการชำระเงิน ทางการค้าการเงินทั่วโลกได้หรือเปล่าในเรื่องของ
อืม
SWIFT เนี่ยใครที่จะเข้ามา มีส่วนในการท้าทายระบบปัจจุบันนี้หรือเปล่า แล้วก็สุดท้ายก็คือบทบาทของธนาคารกลางซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเจ้ามหาอำนาจจริงๆเพราะว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นมหาอำนาจในกลุ่มนี้ ล้วนแต่มีธนาคารกลางตอนนี้คือผู้ที่ กำลังชักใยเศรษฐกิจ
อืม เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ทางอาณาจักรใหม่ที่จะขึ้นมาท้าทายนะครับ อาณาจักรเก่าได้เนี่ยจำต้องมีความเข้มแข็งทางด้านทหาร เหมือนอย่างที่คุณวัชราพูด คำถามคือว่าเข้มแข็งจริงหรือเปล่านะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียก็เพิ่งจะให้สัมภาษณ์เมื่อเร็วๆนี้นะครับโดยบอกว่า ประเทศใดก็ตามที่คิดว่าจะสามารถข่มขู่หรือว่ามี อำนาจเหนือรัสเซียได้ทางด้านทหารก็ คิดว่าน่าจะอยู่ในโลกแห่งความฝันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยรัสเซีย มีความพร้อมทางด้านทหารนะครับที่จะต่อกรกับทุกประเทศในโลกนี้นะครับทางประเทศจีนก็เพิ่งจะเอาเรือดำน้ำปรมาณูเนี่ยออกมาแล่นโชว์แล้วนะคุณรัชดา
ค่ะ
อยู่ในทะเลจีนใต้ ให้ทางดาวเทียมของสหรัฐอเมริกาส่องดูเล่นๆปรากฏว่าทางกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาช็อกเลยเพราะก็นับจำนวนแล้วปรากฏว่าเรือดำน้ำปรมาณูของจีนนี่มีจำนวนมากกว่าเรือดำน้ำของ
อืม ค่ะ
สหรัฐอเมริกาโดยซ้ำไปนะครับแล้วก็
อืม
แต่ว่าทางสหรัฐอเมริกาก็ปลอบใจตัวเองว่าเทคโนโลยีตัวเองยังคงเหนือกว่า
ค่ะ
แต่เหนือกว่าจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่าลืม ว่าจีนเนี่ยได้เทคโนโลยีทางทหารชั้นสูงเนี่ยมาจากรัสเซียมาตลอดระยะเวลาที่ทั้งสองประเทศเนี่ย จับมือกันมาร่วมมือกันมาเป็นเวลานานหลายสิบปีแล้วนะครับเพื่อสักวันหนึ่งจะก้าวขึ้นมาเทียบเคียงกับอาณาจักรเก่า นั่นคือเรื่องทหาร มาเรื่องของทางด้านการเงินที่คุณวัชราพูดนะครับ โลกเก่าเนี่ยคุม ทางด้านการเงินอยู่ขณะนี้เกือบจะเบ็ดเสร็จเลยไม่ว่าจะเป็น US Federal Reserve Bank of England European Central Bank Bank of Japan Bank of Canada Reserve Bank of Australia อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ย จะสังเกตดูว่าเงินของสกุลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นดอลลาร์ยูโรปอนด์เยน Canadian dollar รวมทั้งออสเตรเลียดอลลาร์เป็นเงินสกุลหลัก หรือว่าเป็นเงินสกุลระหว่างประเทศที่มีการเทรดนะมีการใช้มากที่สุดนะ เงินหยวนที่บอกว่าขณะนี้กำลังผงาดขึ้นมาเนี่ยถ้าเกิดคิดเป็นสัดส่วนแล้วเนี่ยยังน้อยมากนะครับเมื่อ
ค่ะ
เทียบกับเงินสกุลเหล่านี้แต่ว่า อย่าลืมหยวนก็มีการวางโครงสร้างทางด้าน พื้นฐาน infrastructure ค่อนข้างที่จะมากนะครับจากการที่จีนไปทำค่าเงิน
ค่ะ
swap อะไรจากประเทศต่างๆทั้งหลาย ถึงแม้ว่า transaction จะยังไม่เยอะนะครับหมายถึงว่าการแลกเปลี่ยนมามือกันเนี่ยแต่ วันไหนที่จีนประกาศพลิกเนี่ยโอ้โหหรือว่าเลิกใช้ดอลลาร์เนี่ย ปริมาณ volume หรือว่าการเทรดเงินหยวนเนี่ยผมว่านะจะเพิ่ม มากมายมหาศาลเลยทันทีเนื่องจากว่า
ค่ะ
เศรษฐกิจของจีนหรือว่าเศรษฐกิจของประเทศเกิดใหม่นี่รวมกันไปแล้วขณะนี้มีขนาดเท่ากันกับ เศรษฐกิจของโลกตะวันตกเลยคุณวัชราไม่ได้มีการ
อืม
แพ้อะไรกันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเรื่องทางด้านการเงินเนี่ย ทางด้านโลกตะวันออกก็กำลังเตรียมการนะครับคิดว่าก็ไม่ได้แพ้อะไรทางด้านโลกตะวันตกเลย
ค่ะ
ปัจจัยที่3ที่คุณวัชราพูดอะไรนะฮะ จำไม่ได้ละ
ก็
แต่
เรื่องของการเงินกับเศรษฐกิจที่
เรื่องของเศรษฐกิจก็อย่างที่บอกนะครับความแกร่งของเศรษฐกิจเนี่ย ถามว่าเศรษฐกิจของในโลกนี้ประเทศใดที่แกร่งที่สุดในขณะนี้ ก็ยังคงเป็นจีนอยู่นะฮะยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้เสียหายมากจากฟองสบู่ที่แตกนะครับตั้งแต่ปี 2008 มา อินเดียก็กำลังขึ้นนะฮะรัสเซียอาจจะมีปัญหาในช่วงปีที่ผ่านมา แต่ก็ ผมคิดว่าไม่ได้เสียหายมากนะครับเพราะเนื่องจากว่ามีจีนเกื้อหนุนอยู่แล้วก็อย่าลืมนะว่ารัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มี ทรัพยากรทางด้านพลังงานเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าก๊าซธรรมชาติก็สามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็วถ้าหากว่า ราคาของพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการฟื้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเอง พูดถึงเรื่องตลาดแล้วก็อย่างที่บอกนะครับประชากรของจีนอินเดีย2ประเทศก็ 2,600 ล้านคนแล้วเนี่ยขนาดตลาดนี่ใหญ่มากคอน sumer เนี่ยกำลัง ขยับขึ้น Apple เนี่ยที่ขายดีคุณรัชดาก็ขายดีตลาดเอเชียบ้านเรานั่นแหละขายประเทศจีนนั่นแหละ
ค่ะ
<laughs> นะ หลักๆเลยนะครับก็ขายอยู่ในตลาด international นะครับเพราะฉะนั้นเอง นั้นจุดนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าทาง
อืม
อาณาจักรของโลกตะวันออกเนี่ยจะสามารถรวมตัวกันขึ้นมาท้าทาย เพื่อที่จะขอแทนอาณาจักรโลกเก่าเพื่อจะเขียนกฎกติกาใหม่ได้หรือเปล่า
ที่จริงเราก็พูดกันมาเยอะว่า ระบบของ เศรษฐกิจ ทางซีกโลกใหม่เนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีเราเรียกว่า infrastructure มี financial infrastructure ที่ค่อนข้างมั่นคง แล้วก็มันก็ค่อยๆก่อตัวทีละน้อยทีละนิด คุณทนงพูดถึงเรื่องของบทบาทของเงินหยวนที่จะขึ้นมาพังงาดหรือว่าในอนาคตเนี่ย ก็ยังไม่รู้นะฮะว่าอีกกี่ปีถึงจะท้าทายดอลลาร์ได้สำเร็จ แต่อย่างน้อยที่สุดตอนนี้ กลุ่มของ BRICS ซึ่งมีรัสเซียเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย ก็เริ่มมีการวางธนาคารเพื่อการพัฒนา มีกองทุนการเงินระหว่างประเทศเหมือนของ IMF นี่แหละ เป็นของ BRICS Fund เอง เพราะฉะนั้น2จุดนี้ก็เป็นการเตรียมตัวแล้วล่ะว่า ถ้าวันหนึ่งที่กลุ่มประเทศหรืออาณาจักรใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยค้าขายกันเองได้ ก็สามารถที่จะใช้เงินท้องถิ่นเนี่ยของแต่ละประเทศเนี่ยมาซื้อขายโดยผ่านระบบของการเงินตรงนี้ก็ได้ รัสเซียเองเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วว่าถ้าตัวเองเนี่ยถูกกีดกันออกจากระบบการเงินของโลกเมื่อไหร่ เขาก็พร้อมที่จะใช้ระบบ SWIFT ซึ่งจีนก็เป็นตัวที่สนับสนุนระบบ SWIFT ตัวนี้อยู่ ถ้าอันนี้ประกาศใช้เมื่อไหร่ คือรัสเซียเนี่ยพยายามที่จะใช้แต่ว่าจีนเขายังรู้สึกลังลอยอยู่เหมือนกัน เพราะว่าบทบาทของดอลลาร์ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่เยอะ แล้วจีนเองก็มีปัญหาเรื่องระบบการเงินข้างในที่จะต้องสะสางหลายหลายหลายข้อเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัว SWIFT อันนี้นี่จะเป็นตัวชี้ขาดอันหนึ่งว่า ถ้าวันหนึ่งที่มีการประกาศพูดถึงเนี่ยระบบ SWIFT เนี่ยจะมีการ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยอยู่ใน SWIFT ที่เลือกระบบเดิมเนี่ยจะ ชิ่งตัวเองเนี่ยมาสู่ระบบใหม่หรือเปล่า เรายังไม่ได้คิดกันถึงขนาดนั้น แบงก์ชาติยังไม่ได้คิดกันถึงขนาดนั้น แต่คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องท้าทายการเงินในอนาคตว่าจะเดินไปยังไง นะคะ แล้วก็ธนาคารกลางเนี่ยซึ่งเดินมาในที่ผ่านมาเราเห็นว่าธนาคารกลางของประเทศมหาอำนาจเนี่ยเดินมาอย่างไม่ค่อยถูกทางเท่าไหร่ แล้วก็เคยอ้างว่าต้องมีวินัยทางการเงิน แต่ว่าทุกวันนี้กลับไม่มีวินัยทางการเงิน
รวมทั้งวินัยทางการคลังก็ไม่มีนะครับ
ใช่
ก็เลยทำให้ถึงจุดที่ มีความตรึงเครียดกันค่อนข้างที่เยอะนะครับโดยเฉพาะยิ่งในยูเครนนะฮะที่ทางสหภาพยุโรปกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจับมือกัน คว่ำบาตรรัสเซีย ต้องคอยดูนะฮะว่า ยูเครนจะเป็นจุดอ่อนไหวที่จะทำให้เกิดการรบพุ่งกันระหว่างทั้งสองฝ่ายที่ขยายวงออกไปหรือเปล่านะครับ การกลับ คืนมาของกลุ่มผู้ก่อการร้ายในนามของไอซิสที่ต่อยอดจากอัลเคดานี่ก็ทำให้โลกตะวันตกนะครับนำโดยสหรัฐอเมริกาก็ยกกองทัพกลับเข้าไปถล่มซีเรียรวมทั้งอิรักด้วยนะฮะ เหมือนกับว่าสงครามในตะวันออกกลางเนี่ยมีการจุดปะทุขึ้นมาใหม่ เมื่อเร็วๆนี้เราก็เห็นนะฮะว่าอิหร่านเนี่ยทำการซ้อมรบโดยเอา เรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นแบบจำลองหัวชราแล้วก็เอาเรือของอิหร่านเข้าไปโจมตีจมเรือของสหรัฐอเมริกาเลยเหมือนกับเป็นการ
ค่ะ
ท้าทายนะครับ
ค่ะ
ซาอุดิอาระเบียก็ประกาศว่าพร้อมที่จะให้อิสราเอลเนี่ยใช้น่านฟ้าของตัวเองในการบิน ข้ามไปนะครับบินข้ามหัวไปเพื่อที่จะไปถล่มอิหร่าน พอเมื่อ สหรัฐอเมริกากับเกาหลีใต้เนี่ยมีการซ้อมรบกันนะครับเหมือนกับที่บ้านเรามีการซ้อมรบโกบาโกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทางผู้นำของเกาหลีเหนือเนี่ยนายคิมจองอันเนี่ยก็ออกมา ประกาศกับทางด้าน กองทัพของเกาหลีเหนือว่าให้เตรียมพร้อมสำหรับการทำสงครามนะฮะ และช่วงที่ผ่านมาเกาหลีเหนือก็มีการ ยิง missile เลยคุณวัชรานะครับเข้าไปในช่วงที่เขาใกล้ๆกับจุดบริเวณที่พวกนี้ซ้อมรบนะฮะยิงเข้าไปในทะเลนะฮะเพื่อเป็นการ
ค่ะ
ขู่ขวัญกันนะครับแล้วก็ล่าสุด ปรากฏว่า เรือรบ พิฆาตเรือดำน้ำของทางรัสเซียก็มาแวะเยือนสัตหีบบ้านเรานะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าโลกเราเนี่ยขณะนี้มีการขยับเขยื้อนกันทางด้านทหารค่อนข้างดีเยอะนะคุณวัชราเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อาณาจักรเก่ากับอาณาจักรใหม่เนี่ยดูเหมือนว่า จะมองหน้ากันไม่ค่อยติด
อืม รู้สึกว่าต่อสู้กันตลอดเวลา อาจจะมีการพักรบกันบ้างแต่ว่าแหมมันก็พักรบกันไม่ยาวเลย แล้วก็แถวบ้านเราตอนนี้ก็รู้สึกมีอะไรมาเขย่าเขย่านิดหน่อย บ้านเราเองก็คงต้องแบบตื่นตัวเหมือนกันนะว่าเอ๊ะข้างๆบ้านเราเนี่ยกำลังเกิดอะไรขึ้นแถวแถวญี่ปุ่นแถวแถวเกาหลี แล้วมันจะข้ามมาฝั่งของ อันดามันแถวแถวมหาสมุทรอินเดียหรือเปล่านี่น่าสนใจเหมือนกัน
ครับ ก็ ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเดือนนี้ผมคิดว่า ไม่ใช่เดือนนี้นะฮะปีนี้เป็นต้นไปนะฮะแต่ก็เริ่มต้น เดือนมีนาคมเนี่ยค่อนข้างที่จะดุเดือดจริงๆแล้วมันก็ดุเดือดต่อเนื่องกันนะคุณวัชราตั้งแต่
ค่ะ
ช่วงปีที่แล้วที่เหตุการณ์ของยูเครนเนี่ยมีการถูกปลุกขึ้นมาเต็มที่หลังจากนั้นเราก็เห็นมีการก่อการร้ายเครื่องบินหายไป2ลำนะ MH370 MH17 นะครับ
ค่ะ
ตามมาด้วยเหตุการณ์ก่อการร้ายใน ฝรั่งเศสใช่ไหมครับแล้วก็กลุ่มไอซิสก็มีการออกมาปาดคอคน
อืม
เยอะเลยครับสร้างความสยองขวัญให้กับชาวโลกรวมทั้งมีการเผาคนนะครับเผาเชลยทั้งเป็นตายไปอีกด้วยนะครับทำให้แม้เหตุการณ์โลกเนี่ยมันไม่สงบนะครับดูไปแล้วเนี่ยมัน เหมือนกับว่าจะต้องทวีความรุนแรงหรือว่าเข้มข้นมากยิ่งขึ้นแทนที่ จะ คลี่คลายลงเพราะว่าผมยังไม่เห็นว่าจะมี dialogue หรือว่าการพูดคุยกันระหว่างตัวแทนของทางด้านอาณาจักรตะวันออกกับตะวันตกว่าจะต้องมีการพูดคุยกันอะไรกันอย่างจริงจังเพื่อหาหนทางสันติภาพครับและการเจรจาสันติภาพในยูเครนก็เป็นการเจรจาที่หลอกๆเท่านั้นเองเพราะว่าสงครามใหญ่กำลังจะมาครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับพบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Nation Radio สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย